พี ซี เอฟ โอ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับ โดยเฮียปรีชาเจออน ให้เกียรติกับพวกเราทีมงานซ่อนชัยโชว์ ได้มามอบความสุขความบันเทิงในค่ำคืนนี้นะครับ ช่วงแรกเรานำเสนอมโนรานะครับ ช่วงที่สอง เดี๋ยวจะเป็นช่วงของซ่อนชัยไทยลูกทุ่ง ไอ้ยะเฮ้ เฮ้ เฮ้ วันนี้ขอบคุณนะครับ ทีมงานนะครับ เอส พี เค โดยครูเอน้องคิมน้องแป๊บนะนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ไปยังเพื่อนเพื่อนศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นคะแนนใดๆก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นโนรานั่งลุง ที่มาให้กำลังอกกำลังใจมาชมมาแลกันนะครับทั้งที เห็นหน้าเห็นตาหรือว่าที่เราไม่ได้เห็นก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมโนรา พรทิพย์ มนทาสิน นะนะครับและก็มีอีกหลายๆคณะนะครับวันนี้ขอบคุณไว้ด้วยครับ เฮ้ไอ้ยะเจ เฮ้เฮ้ เออเฮ้เฮ้ มือปีเป่าให้ดีลูกวันนี้ที่รักมากันยืนอยู่ถ่ายรถบ้านนะครับถ่ายรถบ้าน <laughs> เฮ้ยยิ้มยิ้มลูกยิ้มยิ้ม เออยิ้มให้มือปีหน่อยหน่อยไอ้ยะฮะฮะ ชาชา ศิลปะพื้นบ้านนะครับ มีกันทุกคืนนะครับมีกันทุกคืน ในงานสมโภชนะครับพระพุทธนิโร นะครับ ส่วน คืนอื่นๆนะครับก็จะมีเวทีมโนรานะครับเวทีนั่งตะลุงแต่ของเรามโนราเคเดมสอนชัยนะครับวันนี้ไม่ได้พาเวทีมาเลยอาศัยเวทีกลาง ทำการแสดงให้กับบรรดาท่านผู้ชมได้ชมกันงานนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มีส่วนร่วมนะครับสนับสนุน ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของภาคใต้ นะครับ โดยไม่ว่าจะเป็นฐาน พิสุทธิ์ธรรมเพชรนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด พัทลุงนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับฐานยังให้การสนับสนุน เกี่ยวกับการกีฬา นะครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะมีการแข่งขันกีฬาที่ไหนนะครับฐานจะไปให้กำลังใจอยู่เสมอ อันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ฐานพิสุทธิ์ธรรมเพชร เฮ้เฮ้เฮ้ยเฮ้ยอาย เชอะ น้องสาวที่ยืนอยู่ท้ายรถบ้านอ่ามือปีไม่วางน้องเอามือโมงไปได้ไหม เฮียเฮียฮะฮะ อาย แถวหน้านี่รำสวยๆเพ่เว้ย ไม่ว่าจะเป็นโนรา กวีภพนะครับมโนรากวีภพ มโนรา อาโจโจ มโนราน้องเพชร นะครับหรือจะเป็นพระเอกโนรา นั่นก็คือไฟทองละอองดาว ไอ้ไอ้ฮะฮะเออ เชอะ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  วันนี้ขอบคุณทีมงานโนราซี่ทนถนนชัย นะครับ นำโดยซี่ทน เออ เชิบเชิบ โดยปกติแล้วนะครับโนราไข่เหลี่ยมสอนชัยเนี่ย นะครับจะใส่ชุดโนราประยุกต์กับประยุกต์แต่วันนี้นะครับเราใส่ชุดโบราณ เพื่อให้เข้ากับเมืองนั่งลุงโนรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับอของเรามีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสมัยใหม่แบบประยุกต์หรือว่าจะเป็นโบราณนะครับเราได้ สิ่งที่ทำตรงนี้นะครับ ไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียงไม่ได้ทำเพื่อ หวังคำชมใดๆนะครับแต่เราทำเพราะว่าใจเรารักใจเราชอบ ที่จะ สรรสร้างที่จะสืบสานนะครับ งานศิลปะวัฒนธรรมขั้นแห่งนี้ นะให้ ชนรุ่นหลังนะครับได้ชมได้เล่กัน และก็ได้สืบทอดต่อต่อไป ครับก็อย่าลืมนะครับคืนไหนๆก็แล้วแต่ มีศิลปินนั่งลุงโนราก็มาให้กำลังใจกันนะครับ เพราะกำลังใจของฐาน ทำให้ศิลปินนะครับมีกำลัง มีแรง ที่จะ ผลิตงานดีๆออกมาสู่สายตาของท่านผู้ชมครับ มโนราไข่เหลี่ยมสอนชัยในจังหวัดพัทลุงนะครับ ปีปีหนึ่งทำการแสดงน้อยมากนะครับน้อยมาก วันที่ยี่สิบสี่นะครับใครอยู่แถวกงร่านะครับใครอยู่แถวกงร่าไปชมกันได้นะครับวัดกงร่าไหมนะครับวันที่ยี่สิบสี่ครับ เฮ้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 ไอ้ยะไอ้ยะเฮ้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  วัน วันที่ยี่สิบสามนะครับชมโนราซีทนถนนชัยเวทีกลางครับ เออเฮ้เฮ้ไอ้ยะไอ้ยะเฮ้ ไอ้ยะชะชะไอ้ยะ ยิ้มมังลูกโนรายิ้มมังเอ้ยเฮ้ย เออเออ ใครถ่ายภาพนะครับใครถ่ายภาพเราคิดอ่าสองพันนะครับสองพันขาเผยแพร่ มีลิขสิทธิ์กับมีลิขสิทธิ์ ไอ้ยะชะชะ ฮะฮะ เชิบฮะ เฮ้ เย ฮะฮะ เฮ้เฮ้ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ เฮ้ ไอ้ยะ เอาอีดำ <laughs> สิบสิบ มือมงแฟนมาแล้วมือมง น้องดำน้องดำมาแล้วเฮ้ย ท่านี้ครับเรียกว่าพระจันทร์ทรงกรดนะครับเป็นท่าที่สวยงามของโนราเป็นการต่อตัวกันนะครับอ่ะ น้องปิงอยู่ไหนครับน้องปิงอยู่ไหน มาข้างเวทีด่วนเลยตอนนี้พี่เนนให้อภัยแล้วน้อง เฮ้ยเฮ้ยหาย เฮ้ย ไอ้ยะ ชะ เชื่อเชื่อ